าก อยากทำอะไรที่มันเป็นความสุข แล้วก็ไปเชื่อว่าถ้าวันนี้เราทำอะไรที่มันเป็นความสุข ความสุขในตัวของเราอะ มันจะส่งต่อไปให้ทุกคนได้ใช่ปะล่ะ ปุริโสนะโมตัสสะ ไอ้ปุริโสไอ้พวกที่มันขโมยเสื้อพี่ไปอะ เพราะว่ามันเป็นในอีกเวอร์ชันหนึ่งเราอาจจะอยากไปถ่ายทำที่ใหม่ๆเราไม่อยากถ่ายที่ขอนแก่นเลยไม่อยากทำอะไรที่แบบเดิมๆอะ ถ้ามันได้มีโอกาสออกแบบเอง ได้มีโอกาสได้ลองคิดลองทำเองก็อยากทำให้มันดีที่สุดครับ นึกว่าบทสวด ปุริโสมันมีเสื้อด้วยนะ แต่อย่าไปซื้อของมันเลย ขอกำลังใจหน่อย fighting นะครับผม สู้ๆเลยทุกๆคน ไม่ว่าที่ทุกคนที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อหรือว่า คิดว่าชีวิตมันไม่สมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนก็ จงรู้ไว้ว่าชีวิตของทุกคนมันก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทั้งนั้นแหละ รวมถึงไปด้วย รวมถึงทุกๆคนด้วย ทุกคนต่างต้องใช้ชีวิต ไปในแบบวันต่อวัน วันนี้เราไม่รู้จะเจออะไร ความสมบูรณ์แบบ มันไม่มีอะไรที่มันตายตัว บางอย่างที่เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วมันยังไม่ได้ดีเลย พอคนมองมามันอาจจะยังไม่ได้ดีอะไรเลย แต่มันดีที่สุดในแบบของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเต็มที่ในแต่ละวันที่เราได้ทำก็พอแล้ว happy สุขใจ ทำอะไรที่เรา happy ไม่ต้องเอาตัวเองไปแข่งกับใคร ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็น ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไปวัดตาไข่ได้จุดประทัดไหมไม่ได้จุดครับผม ไปไหว้ขอพรครับ spoil งานวันเกิด งานวันเกิดยังไม่ได้คิดธีมเลยอะ แต่อยากเป็นแบบ feel ผู้คนไปเยือนบ้าน แต่ยังไม่ได้นั่งคิดดีๆเลย เพราะมันมีเรื่องมากมายอยู่ในหัวตอนนี้ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ 2,317 ท่าน จงอย่าด้อยค่าตัวเองเพียงเพราะเขาไม่เห็นค่าเรา ใช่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  ใช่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  วันเกิดรับคนเยอะๆนะครับ อยากไปด้วย ได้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  ปีนี้อาจจะไม่ได้จัดที่ขอนแก่นก็ว่าไปจัดที่ <coughs> ศรีสะเกษด้วย แต่ก็เดินทางไกลหน่อยนะทุกคน ถ้าทุกคนที่ไป เราต้องวางแผนดีๆ feel สบายสบาย มันอาจจะเป็น feel สบายสบายไม่โหดมากไม่หนักไฟแสงสีเสียง ต้องรีบจองตั๋วล่วงหน้าเพราะตั๋ววนแพงครับ ใช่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  วันนี้ก็เหมารถทัวร์มาก็ได้นะ มันยายเบนจะไปดิว กับที่พักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ก้อนจะสวบต้องช่วยนะ ก้อนไม่สวบใครนะ ก้อนเป็นมิตร ก้อนคำน่ารักมาก ขี้อ้อนมาก อร่อยเฉยอะ มีที่กางเต็นท์ไหม เดี๋ยวเราต้องไปดูพื้นที่อีกทีครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดให้ดูนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ มีอีเวนต์ ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย